ความอันตรายของดวงชะตาไม่ได้มาจากศัตรูไกลตัว แต่อาจมาจากคนใกล้ตัวที่สุด ในทางโหราศาสตร์ เมื่อดวงชะตาเข้าเกณฑ์ ดาวบริวารเดิมกลายเป็นกาลกิณีจรปี ผู้ที่มีอำนาจ มีลูกน้องมาก ต้องระวังอย่างยิ่ง เพราะดาวบริวารคือคนรอบข้าง ลูกน้อง คนสนิท เมื่อให้โทษ อาจหมายถึงการหักหลัง การนำปัญหา ความเดือดร้อนมาให้โดยไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น ดวงของท่านบิ๊กโจ๊ก ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวบริวารเดิม และยังเป็นดาวผู้ใหญ่ กลับกลายเป็นกาลกิณีจรปี ทำให้คนที่เคยไว้ใจ กลายเป็นต้นเหตุของปัญหา เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ หากปีไหนดาวบริวารเดิมเป็นกาลกิณีจร อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ถ้าอยากฟังเรื่องราวโหราศาสตร์ลึกกว่านี้ ฝากกดติดตาม โหรารักษ์ มหามงคลโชค ทาง YouTube Facebook และ TikTok ด้วยนะครับ